สายใยไม่เคยจางหายย้อนอดีต วัชรศร วิวัชรวงศ์ในวันคืนแผ่นดินไทย ผลตอบแทนที่ได้รับมาจากผู้ที่ได้รับ คุณค่าของมรดกมาจากผู้รับมรดก นั่นคือสิ่งที่วัชรศร วิวัชรวงศ์เปิดเผยบราซิลบัญชีเฟซบุ๊กส่วนตัว วันที่ 9 สิงหาคม 2566 เตรียมโพสต์รูปขณะเดินทาง บ้านแห่งความหวัง ของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ซึ่งเป็นกิจกรรมก่อนหน้าที่วัชเรศทำขึ้นระหว่างการพบกับประเทศไทย กลับมาอีกครั้งหลังจากรอคอยการกลับมาของแผ่นดินที่เกิดมายาวนานกว่า 27 ปีคนไทย วัชรศร วิวัชรวงศ์ที่หรือคนรู้จักในชื่อ ท่านอ้น เกิดน้ำท่วมวันที่ 27 พฤษภาคม 2524 เป็นอนหรือลูกบอลคนรองในทรัพยากรของวิทยาลัยวชิรเกล้า มุ่งมั่นที่ 10 ซึ่งเกิดกับสุจาริณีวิวัชรวงศ์สำหรับพี่น้องร่วมบัลลังก์เดียวกันอีก 4 คนได้แก่จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์เปอร์คนโต นายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์น้องชายคนกลาง ดร.วัชรวีวิวัชรวงศ์น้องชายคนเล็กและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญากนิษฐาองค์สุดท้องจากบทความอ่านประวัติศาสตร์สาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องเล่าที่ถูกลบทิ้งของอดีตผู้ที่เคยเป็นเจ้าฟ้า วงเล็บเปิดปรัชนีวงเล็บปิดอัญประกาศคู่โดยเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลซึ่งเผยแพร่สำหรับเดอะ101 World ย้อนหลังวันที่ 22 มิถุนายน 2565 วันศุกร์ที่วัชเรศเป็นช่วงศึกษาชั้นปฐมวัยที่โรงเรียนอนุบาลจุไรรัตน์ในเขตกรุงเทพมหานครและเข้าเรียนชั้นต่างๆประกอบการแสดงสาธิตมหาวิทยาลัยในช่วงสั้นๆประมาณปี 2530 2532 มาที่นี่จึงเข้าจิตรลดาเป็นเวลา1 ปีซึ่งจะเดินทางไปศึกษาต่อที่ตรงนี้ในปี 2534 ท่านกลับมาจากที่ใดเป็นประจำสำหรับมวลชนสามัญชนธรรมดาเหล่านี้จะได้รับและมาดูแลอย่างอบอุ่นไทยรัฐรายงานคำกล่าวของวัชรศร บทความในการประชุมประชาคมหัวข้อทรงศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอื่นๆนั่นเอง ซึ่งรู้กันดีคลื่นนักเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาส่งท่านในช่วงหลังเวลากิจกรรมหน้าเสาธง